รู้ทันกันได้ค่ะคุณผู้ชมคะโอ้โห PM 2.5 มันกลับมาอีกแล้วนะคะแล้วก็อีกหนึ่งตัวช่วยที่หลายคนให้ความสนใจนะคะนั่นก็คือเครื่องฟอกอากาศแบบพกพานะลักษณะหน้าตาแบบนี้คุณผู้ชมมันมีหลายแบบมีแบบคลิปหนีบนะคะมีแบบเป็นสร้อยคอเอาห้อยแบบพกพาได้นะคะ
อ่า อันนี้เห็นบ่อย
ติดแบบอย่างเช่นปกเสื้อนะคะหรือว่าแม้กระทั่งติดเรื่องกับในช่วงของแนวเสื้อต่างๆ
ครับ
นะคะเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีขนาดเล็กน้ำหนักเบานะพกพาง่ายแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกแต่ทีนี้หลายคนก็สงสัยค่ะคุณผู้ชมว่าเครื่องฟอกอากาศแบบพกพามันจะสามารถกรองอากาศได้จริงไหมกลไกการทำงานประสิทธิภาพในการฟอกอากาศจะเป็นอย่างไรรู้ทันกันได้วันนี้นะคะพูดคุยในรายการกับเรากับรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สวัสดีค่ะอาจารย์ออส
สวัสดีครับอาจารย์ออส
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
น้องตอบน้องยุ้ยสวัสดีครับ
ะ
อาจารย์ออสเอามาด้วยดีฮะ
นั่นน่ะสิ
ครับแสดงว่าอาจารย์ออสก็ใช้ด้วยกันนี้
เอาไหมฮะยืมมาเมื่อกี้
อ้าวโถ
คือเอามาให้ดูเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ว่าขนาดไซส์เนี่ย sizing ของเขาเนี่ยถ้าเทียบกับตัวของอาจารย์ออสเนี่ยมันประมาณไหน
ครับประมาณนี้ประมาณนี้ ใช่ฮะ ใช่ฮะ
นะครับอาจารย์ครับทีนี้ขอถามเลยแล้วกันไหนๆเราก็เคยเห็นเขาใช้กันมาสักระยะหนึ่งกันแล้วไอ้เครื่องฟอกอากาศเล็กๆจิ๋วๆแบบนี้มันสามารถกรองหรือฟอกอากาศตอนเราออกไปข้างนอกได้ไหมอาจารย์
อืม เครื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เครื่องกรองนะเขาเรียกว่าเครื่องฟอกใช้คำว่าฟอกครับก็คือ
เครื่องฟอก
อ๋อ
หลักการของมันเนี่ยมันไม่ได้ดูดก็คือมันไม่ได้ดูดอากาศเข้าไปแ
ครับ
ค่ะ
ล้วไปกรอง
ครับ
นะครับแต่ว่าหลักการก็คือมันจะสร้างไอออน
เอาปล่อยประจุ
สร้างประจุ
สร้างประจุใช่ฮะสร้างประจุ ยิงประจุออกมาเหมือนกับเครื่องฟอกอากาศทั่วไปนั่นแหละนะซึ่งจะมีพลัง งานก็คือมีแบตอยู่ในนี้
ครับ
ค่ะ
พอมันสร้างประจุปุ๊บประจุพวกนี้ก็จะไปจับฝุ่นที่อยู่รอบๆนะฮะทำให้ฝุ่นเนี่ยมีประจุมีไฟฟ้าสถิต
ค่ะ ค่ะ อื
เมื่อมีไฟฟ้าสถิตเนี่ยแทนที่มันจะฟุ้งไปมันก็จะ
ม ค่ะ
มันก็ตก
เกาะติดตามเสื้อหรือหล่นลงไป
เกาะ ก็คือไม่ฟุ้งไปกว่าเดิมเพื่อโดนหน้าโดนตาเราแบบนั้น
อ๋อ ค่ะ อ่า
ใช่ใช่นะฮะซึ่งมันก็จะมีประสิทธิภาพในระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
นะฮะซึ่งนักวิทยาศาสตร์เขาก็ทดลองดูฮะทดลองมีหลายเจ้าทดลองนะแต่
ค่ะ
แล้ว
ว่าเป็นนั่งอ่านอยู่
ครับ
นะฮะเขาก็ทดลอง เอาไปใส่ในบ้านสุนัขนะฮะก็ประสิทธิภาพก็ได้อยู่ประมาณ 10%
10% จาก
10% ใช่ฮะจาก
ค่ะ
100ก็คือถามว่าได้ผลไหมก็คือได้แต่
ร้อยก็
10%
ครับประมาณ 10% ยิ่งเอามาใช้ข้างนอกเนี่ยมันจะมีเรื่องของการรบกวน
ครับ
เช่นอยู่ห้องแอร์มันจะมีลมนะมีลมปะทะมีอะไรพวกนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้อยู่แค่นั้นแหละนะแล้วก็ระยะทางที่เขาวัด
ครับ
นะฮะบางยี่ห้อก็โฆษณาว่ามันดักได้ถึง1เมตรนะ
อ๋อใช่ค่ะ
1 เมตรก็คือ
เขาบอกว่าทดสอบในห้องปฏิบัติการด้วยนะคะอาจารย์ออส
เลย <laughs> ใช่ใช่
ก็นั่นในห้องปฏิบัติการไง
ที่ไม่ได้มีปัจจัยอื่นๆ
ครับ อันนั้นเป็นห้องบริการของเขาไงเขาก็บอกว่า
อ่า
1 เมตร
ก็จริงอ่ะ
ค่ะ
ก็1 เมตรทำในห้องปฏิบัติการนะ10 เมตรจะทำก็ทำได้
แบบนิ่งๆเลยไม่มีเป็นสุญญากาศก็ทำได้ฮะ
แต่เวลาเราอยู่ข้างนอกอาจารย์ออสเนี่ยอย่างเดินถนนมีลมพัดมารถวิ่งผ่าน
อืม
โอ้ครับ
มา มันคือปัจจัยที่ทำให้ไปรบกวนพวกนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหม
มีนักวิทยาศาสตร์ชาวญี่ปุ่นชาวจีนก็ทำนะได้ประมาณ20 เซน
ฮะ
20 เซนที่มันดักได้ประมาณ
20 เซน
10% เนี่ยนะฮะ
งั้น
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ย
ต้องถือไว้ตรงจมูก
ครับต้องเอามา
ฮะจะถือไว้ตรงจมูกเลยเหรอคะพี่ต๊อบ
ต้องแปะที่หน้าผาก
มันได้แค่
ฮะ
แต่แปะที่หน้าผาก
เหรอคะ
ก็ใช่ไงบริเวณ20 เซนมันคือแบบแถวหน้าผากเรานะมันก็จะได้แค่นั้นเองอ่ะ
อ๋อ อ๋อ อืม
ใช่ฮะ
งั้นแปลว่าอย่างนี้ฮะอาจารย์ออส
ครับ
คือมันได้ผลแต่ก็ได้ผลตามข้อมูลที่เขาทำของแต่ละเจ้าแต่ละแบรนด์ที่ออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะใช่ฮะ เนี่ยเขาก็จะหันช่องที่ปล่อยไอออนขึ้นมาหาเรา
ให้โดนเรา
ค่ะ
ใช่ฮะก็เป็นเรื่องของความรู้สึกด้วยประสิทธิภาพก็มีนะฮะไม่อันนี้ไม่เถียงนะครับประมาณรัศมี20
ค่ะ ค่ะ
เซนติเมตร
อืม
นะครับส่วนปัจจัยอื่นเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับถ้าจะเทียบกับ
ครับ
หน้ากากอนามัยนะหน้ากากอนามัยได้ถึง
อ๋
อ
90% ราคาถูก
ื
อ
ม
ด้วยแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าไปด้อยค่าเรื่องอะไรนะครับ
อ่า
ก็มีประสิทธิภาพในระดับหนึ่งนะครับถ้าในสภาพห้องปิดไม่เปิดแอร์ก็
ก็จะดี
ค่ะ
จะดีนะครับ
อ่
ค่ะ
แต่
า
อืม
ว่าโดยปกติแล้วเราก็จะใส่ไปข้างนอก
ครับครับ
อืม
เหมือนใส่ไปรอขึ้นรถเมล์อันนี้เรียบร้อย zero เลยศูนย์เลย
ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย
อ๋อ
ครับก็เท่ๆนะอาจจะเปลี่ยนเป็นพระเครื่องอะไรเงี้ยก็ห้อยได้
ค่ะ อ๋อ
ก็เป็นแฟชั่น
อา
เปลี่ยนจาก
นะฮะ
อาจารย์ออสคะถ้าสมมติว่าปล่อยประจุอย่างเดียวแบบนี้
ห้อยพระเป็นห้อยเครื่อง
ครับ
นะคะก็บอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนไส้อย่างนี้มันก็ไม่ต้องเปลี่ยนไส้กรองไม่ต้องอะไรเลยใช่ไหมคะก็คือชาร์จแบตแล้วก็มาใช้งานให้มันปล่อย
ไม่เลยฮะไม่เลย
อ๋อเพราะมันไม่ใช่เครื่องฟอกเครื่องกรองอากาศ
ประจุไป
ใช่ฮะใช่ฮะ
อืม
มันเป็นเครื่องปล่อยประจุ
แต่ว่ามันจะมีบางรุ่นบางรุ่นที่เป็นดูดด้วยไอ้ตัวนั้นก็จะมีไส้กรองด้านใน
อ่า อ่า
ค่ะเพราะแต่
ก็คือเป็น double นะฮะ
ค่ะ
แต่ก็จะแพงขึ้นอีก
แต่เครื่องมันเล็กแค่นี้เองนะคะแล้วมันต้องมีไส้กรองข้างใน
แพงขึ้น มันก็ไม่ได้นะครับมันสร้างความรู้สึกอะว่าเอ๊ะเรา
อ๋อ
รู้สึกสะอาด
สะอาด
อ่า
รู้สึกว่ามีตัวช่วยนะมันทั้งดูดทั้งปล่อย
ค่ะ
ครับครับ
ไอออนปล่อยประจุดักฝุ่นนะมันก็มาจับที่เสื้อผ้าเราทั้งดูดด้วย
อ่า
ค่ะ
นะฮะ
ปล่อยประจุด้วย
สักพักมันก็ตันมัน
อืม ค่ะ
เพราะมันเล็ก
ก็ได้แต่ตัวปล่อยประจุ
ครับครับ
อืม
นะฮะ
ทีนี้การพูดวันนี้คุณผู้ชมต้องขอบอกก่อนว่าเราไม่ได้ต้องการที่จะ discredit หรือว่า
ค่ะ
ครับ
ไปก้าวล่วงว่ามันจะไม่
ค่ะ
work ไม่ดีอาจารย์บอกแล้วว่าในแง่วิทยาศาสตร์ที่เขาทำในแลบเนี่ยมัน
อ่า ค่ะ
10%
มีตัวเลขออกมาเขาก็พูดถูกของเขาว่าเขาทำได้แต่
ค่ะ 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 อืม
ครับ
คืออาจารย์แค่ให้ตั้งข้อสังเกตว่าออกไปข้างนอกเนี่ยมันมีอย่างอื่นด้วยทีนี้อาจารย์
ค่ะ อืม
อืม
ครับถามเลย ถ้าสมมติกำลังมีเงินอยู่สัก 2-3 พัน เก็บเอาไว้ซื้อหน้ากากกับซื้ออันนี้ด้วยหรือซื้อใช้ทั้งคู่เลยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพดีกว่ากันฮะ
อ๋อ โอ้ อาจารย์แนะนำหน้ากากดีกว่านะฮะ แต่ว่าถ้าใครชอบมันเป็นแฟชั่นนะก็แล้วแต่ความพึงพอใจนะฮะอาจารย์
อืม
ก็ใช้คู่ก็ได้แล้วแต่เนาะ
น็อตก็
อ่า
หน้ากากด้วยห้อยด้วย
อย่าว่าแต่ประชาชนเลยอาจารย์คณะวิทย์ก็ยังห้อยกันอยู่นะ
<laughs> เอาคือบางทีมันแล้วแต่
ก็เลือกหน่อย
มันแล้วแต่
ท่านอืม
ต้องเลือกหน่อยนะฮะอันนี้เบามาก
ใช่
ค่ะ
เบา
เบามากหมายความว่ายังไงฮะอาจารย์ครับ
อ่า
คือถ้าเราห้อยของหนักๆนะมันก็จะไปเป็นปัญหาด้านอื่น
อ๋
อ๋อเป็นการจะกลายเป็นว่า
นะฮะ
อ
รักษาคอบ่าไหล่เพิ่ม
ใช่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนเราโหลดเพราะฉะนั้นบางรุ่นใหญ่นะที่เห็นในภาพเมื่อกี้
อืม
ใช่ใช่ใช่เหมือน
ค่ะใช่
นะ
วิทยุทรานซิสเตอร์เลย
มีทั้งรุ่นดูด ฟอกมีทั้งรุ่นปล่อยนะฮะเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะชอบรุ่นปล่อยประจุ
ค่ะ
เพราะมันเบา
ก็เลือกเบาๆหน่อยแล้วกันนะฮะเอา
ครับ
อืม
ตัวเบาๆ
ครับ
สลิมบางๆนะฮะหรือแบบหนีบอะไรเงี้ยก็จะไม่โหลดที่คอมากนะครับ
ค่ะ
ครับครับอาจารย์ครับพวกของพวกนี้มันมีพวกมาตรฐานอุตสาหกรรมอะไรไหมครับมันจะมีอุบัติเหตุหรืออะไรที่จะเกิดขึ้นในขณะที่ใช้งานไหมฮะ
อืม
คือไม่มีเลยนะฮะก็จะมีแค่ QC Pass ก็คือในเรื่องของโรงงานเขาผ่านคุณภาพแค่นั้นเอง
คุณภาพ
อืม
นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเขียนว่า พวก design test ในประเทศที่เจริญแล้วสหรัฐอเมริกาอะไรเงี้ยมี
ค่ะ
serial number มีแค่นี้แหละนะครับ
ครับครับ
อืม
นอกนั้นก็จะเป็น เขาเรียกอะไรเป็นลูกเล่นอื่นที่เขาใส่เข้าไป
ค่ะ
เช่นมีบลูทูธสามารถที่จะต่อนั่นต่อนี่ได้มีรีโมทเห็นไหม
ค่ะ
อย่างงี้
มีเป็น touch screen
สวยๆ
อ๋อค่ะ
มันก็
อันนี้ก็เหมือนลำโพงเลยนะ
ใช่ฮะมีลำโพงในตัวหรือ เป็นไมโครโฟนได้อะไรเงี้ยคือต่อเข้ากับมือถืออะไรเงี้ยมันก็
ค่ะ
อ๋อก็เป็น option ที่เอาจ่ายมาเพื่
เป็นของเล่น เป็นของเล่น
อเอาของเล่นเพิ่ม
ใช่ฮะ
นะครับแล้วมันมีอะไรต้องระวังไหมอาจารย์มันจะแบบระเบิดไหมเปิด
อืม
ตัวนี้ก็ต้องระวังนิดนึงก็คือว่ามันมีแบตเตอรี่อยู่
ตลอด ครับ
อืม
เราเคยเห็นแล้วว่า แม้แต่
โทรศัพท์มือถือ
ใช่โทรศัพท์มือถือหรือกล้องติดหน้ารถ
ที่มีแบตเตอรี่เนี่ย
ค่ะ
ใช่ถ้าแบตเสื่อมหรือลัดวงจรเราชาร์จไม่ดีเนี่ยก็เหมือนเราห้อย
ระเบิดเอาไว้
ระเบิดเล็กๆติดคอ
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องดูถ้ามันร้อนนะฮะรู้สึกว่าเปิดแล้วมันอุ่นๆอย่างเงี้ย
โอเค
ค่ะ
ก็แสดงว่าแบตเสื่อม
ไม่โอเคละ
อ่า
นะฮะ
ครับ
2,000
อืม
อย่าแลกกับชีวิตเลย
<laughs>
เนาะ
หรือบางทียิ่ง
นะ
และที่สำคัญ
เจออากาศร้อนๆมันจะกระตุ้นไหมคะ
นะฮะก็คือมันสร้างไฟฟ้าสถิต
ครับ
คนที่ผ่าตัดหัวใจใส่เครื่องกระตุ้นอะไรเงี้ยอันนี้ห้ามใส่เด็ดขาด
อ๋อ อ๋อค่ะ
ต้องดูนะ
นะคะ บางทีถามนิดนึงค่ะอาจารย์อ้อค่ะบางทีอากาศมันยิ่งร้อนๆอ่ะแล้วนี่เพิ่งอ่านข่าวกันไปว่าเนี่ยมันจะร้อนขึ้นอีกเนี่ยมันจะยิ่งเป็นปัจจัยกระตุ้นให้ตัวแบตเตอรี่ที่ห้อยคอมันเสื่อมไหมคะอาจารย์ในเรื่องความร้อนไหม
รบกวน ก็ ต้องร้อนมากๆเช่นวางไว้หน้าคอนโซลรถอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าถ้าอากาศทั่วไปก็ไม่เป็นไร
อืม ค่ะ
โอเค
นะฮะส่วนคนที่มีปัญหาหัวใจนี่ต้องเตือนหน่อยนะเพราะว่า
ต้องเตือนว่าอย่า
ตัวที่กระตุ้นหัวใจเนี่ยมันจะมีผลมากเพราะตัวนี้บางคนไม่รู้
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนสูงอายุคุณพ่อคุณ
อืม
ครับ
แม่เราใช้
ครับ
นะบางคนผ่าหัวใจใส่เครื่องกระตุ้นอะไรเงี้ยแล้วมาห้อยตัวเนี้ย
อ่า ค่ะ
รับรองเลยว่ามันจะรวน
มันจะรวนนะครับอ่ะ
อืม
ใช่ฮะ
สุดท้ายให้อาจารย์ออสฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยสำหรับบางคนเนี่ยเอาฟังแล้วก็ยังรู้สึกว่าฉันยังเชื่อมั่นใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ห้อยอันนี้ด้วยแหละไม่เป็นไรหรอกนะจะเลือกซื้อยังไงดีครับอาจารย์ฮะ
ครับ ก็พี่ ครับก็ต้องพูดภาพใหญ่ก่อนก็คือ PM 2.5 เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทุกคนตอนนี้ทุกคนก็ต้องการป้องกันตนเองนะครับตัวนี้ก็ซื้อได้ตามความสบายใจได้ประมาณ
ครับ
10% นะฮะในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพก็หน้ากากอนามัยก็จะเป็นทางเลือกที่ดีนะฮะแล้วก็การ
ค่ะ
ป้องกันในห้องนอนก็ต้องใช้เครื่องที่ใหญ่ขึ้นใช้เครื่องฟอกอากาศที่ใหญ่ขึ้น
อืมทีนี้ถ้าเกิดอย่างเครื่อง
แต่ตัวนี้ในระบบปิดก็โอเคนะฮะในรถยนต์ก็ช่วยได้
ค่ะ อ๋อถ้าเกิดสมมติอย่างถ้าจะปล่อยประจุห้อยเอาไว้ในรถยนต์เป็นพื้นที่ปิด
ได้ครับได้ตัวนี้ช่วยได้
จะเพิ่มประสิทธิภาพมากกว่า 10%ที่เราบอกกันไป
ใช่ฮะถ้าสภาพอากาศเปิดอย่างเงี้ยไม่มีประโยชน์
อืมนะบางคนบอกว่าโอ้โหบอกว่าเดินทางสาธารณะไงคะขนส่งมวลชนอยากจะให้มันช่วยปัดเป่าให้เรานิดนึง
ก็
เนี่ย
อืม
หน้ากาก
จะนว่าเดี๋ยวจะมีคนมีไอเดียเพราะว่าตอนนี้เขาเรียกสายมูดังเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นห้อย
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแบบห้อยแล้วก็มีเป็นเพชรเป็นอะไรอย่างนี้
เป็นพระแต่ว่า เป็นพระมีเพชรแล้วก็ปล่อยประจุได้
อัญมณี
อืม
ก็เป็นแฟชั่นเป็น
ปล่อยพลังงาน
ค่ะ
แฟชั่นแล้วไม่ว่ากัน
เรายิ่งชอบด้วยบางคนเขาชอบอะไรพวกนี้ด้วยอาจารย์มีหมื่นหมดหมื่นนะฮะ
ใช่
อืม
ก็มือถือยังเป็นฝังเพชรก็ราคาสูงขึ้นเลยเป็นแสนเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นี่นะใดๆก็สาม
เดี๋ยวมีไอเดียมาเผื่ออาทิตย์หน้าออกแล้วนะ
ค่ะ
ชี้ช่องรวยชี้ช่องรวยนะครับ
ครับ
<laughs> นี่แหละคุณผู้ชมอย่างที่อาจารย์ออสได้บอกไปนะคะคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสุดท้ายมันขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าท่านค่ะวิจารณญาณท่านจะเลือกที่จะซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่อย่างที่เราบอกกันไปว่าจริงๆท่านก็ต้องคำนึงว่าเอ๊ะประสิทธิภาพกับเงินที่เสียไปพื้นที่ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตเรามันเหมาะหรือเปล่าอาจจะต้องดูอย่างรอบด้านก่อนที่เราจะเลือกตัดสินใจในการที่จะซื้อเครื่องนะคะเครื่องฟอกอากาศแบบพกพานะคะคุณผู้ชมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์ค่ะอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ออส
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ